ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระราชวิเทศปัญญาคุณ ประธานองค์กรพระธรรมทูตโลก และประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักร และไอร์แลนด์เหนือ พระมหาเถระ พระเถระ พระธรรมทูตผู้ปฏิบัติสากิจในต่างประเทศ ในทวีปต่างๆทั่วโลก เจริญพร พุทธศาสนิกชนชาวไทย ในต่างประเทศทุกทวีปทั่วโลก อาตมาภาพพระครูวินัยธรสมศักดิ์สกเมธี ประธานสงฆ์ วัดธรรมประทีปเมืองเมอร์เซิน ราชอาณาจักรเบลเยียม วัดไทยประจำเขตหนึ่ง ขององค์กรพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป ได้รับเกียรติได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสาธยายพระไตรปิฎก4ทวีป ดำเนินการอำนวยการโดยองค์กรพระธรรมทูตโลก โดยได้รับความสนับสนุน ร่วมกันกับพระธรรมทูต ผู้ปฏิบัติสารกิจ อยู่วัดต่างๆในทั้ง4ทวีป การสาธยายพระไตรปิฎก ในปีพุทธศักราช 2565 นี้ มีเป้าหมายสู่การพัฒนาสติเพื่อสันติภาพโลก วัดธรรมประทีป เป็นวัดสาขาของวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร ในส่วนงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ โดยดำริ และปณิธานของพระเดชพระคุณพระพุทธวงศามุนี อดีตเจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาสรูปที่ 14 อดีตประธานอำนวยการสร้างวัดธรรมประทีป พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เดินทางมาเปิดวัดอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2548 หรือคริสตศักราช 2505 และเมื่อปีพุทธศักราช 2560 คริสตศักราช 2017 วัดธรรมประทีปได้ย้ายมาสู่ที่แห่งใหม่ในเมืองเมอร์เซิน เป็นศาสนสถานที่ร่มรื่นสงบด้วยธรรมชาติป่า และร่มเย็นด้วยสระน้ำ ตั้งอยู่ไม่ห่างไกลเมืองใหญ่และไม่ใกล้เพื่อนบ้านเกินไป เดินทางมาวัดโดยรถยนต์สะดวก และเดินทางมารถประจำทางสบาย มีพื้นที่รวมทั้งหมด 15,777 ตารางเมตร หรือประมาณ 9.86 ไร่ วัดธรรมปทีปแห่งใหม่นี้เกิดขึ้นได้โดยคำแนะนำและการสนับสนุนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประธานคณะกรรมการพัฒนากองทุนขยายวัดธรรมปทีป ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิโมลีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาสรูปปัจจุบัน และได้รับการสนับสนุนร่วมไม้ร่วมมือเป็นสามัคคีธรรม โดยคณะกรรมการบริหาร สมาชิก อุบาสกและอุบาสิกาวัดธรรมปทีป วัดธรรมปทีปได้ดำเนินการเผยแผ่พุทธศาสนาผ่านศาสนพิธี มีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ในทางพระพุทธศาสนา นำศาสนบุคคลสู่ศาสนธรรม โดยมีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมประจำวันและประจำเดือน ทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาไทย นาฏศิลป์ไทย วัฒนธรรมและประเพณีไทย เป็นต้น นับตั้งแต่เริ่มต้นสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนับเวลาได้ 17 ปีผ่านมาแล้ว ในพรรษานี้ถ้วนไตรมาสมีพระธรรมทูตปฏิบัติภารกิจและจำพรรษาจำนวน 3 รูปด้วยกัน คือ 1. พระครูวินัยธรสมศักดิ์ สกเมธีประธานสงฆ์ 2. พระมหาพิชิตชัย ปุญญชโย พระธรรมทูตรุ่นที่ 23 สังกัดวัดจักรวรรดิราชาวาส 3. พระมหาบุญโชคชยสิทโธ พระธรรมทูตรุ่นที่ 27 สังกัดวัดจักรวรรดิราชาวาส บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ขอท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังการสาธยายพระไตรปิฎกในส่วนพระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกายมหาวรรคหน้าที่ 334 ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อายตนะบัพสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธั สสะ ปุณะจะปรังภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมาน
ปัส
สีวิหารติชาชุอาชาติกภาหิเรสุ
อายตเน
เอสุกทันจะภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติชาชุอาชาติกภาหิเร
สุอายตเน
สุอิทาภิกขเวภิกขุจักขุนจะปชานาติรูเปจะปชานาติยันจะ
ตทุพ
ยังปกิจจะอุปาชติอัญโยชนังตันจะปชานาติยถาจะอนุปัน
นาสัญโย
ชนะสะอุปาโทโหติตันจะปชานาติยถาจะอุปัน
นา
สสัญโยชนะสปหานังโหติตันจะปชานาติยถาจะปหินา อัญโยชนะสายติงอนุปาโทโหติตันจะ
ปชา
นาติโสตันจะปชานาติสัทเทจะปชานาติคานันจะปชานาติคันเทจะปชานาติชิวหันจะปชานาติระเสจะปชานาติกายันจะปชานาติโพธาเพจะปชานาติมนันจะปชานาติธรรมเมจะปชา
นาติยันจะต
ทุพยังปกิจจะอุปาชติสัญโยชนังตันจะปชานาติยถาจานุปานาสสัญโยชนะสอุปาโทโหติตันจะปชานาติยถาจะอุปา
นา สัญโย
ชนะสปหานังโหติตันจะปชานาติยถาจะปหินาสสัญโยชนะสอายติงอนุปาโทโหติตันจะปชานาติจะอิติอาชาตังวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติปหิทาวาน
ธัมเมสุธัมมานุ
ปัสสีวิหารติอาชาตปหิทาวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติสมั
ทยธรรม
มานุปัสสีวาธัมเมสุวิหารติวยธัมมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหารติสมุทัย
ว
ธัมมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหรติอาติธัมมาติวาปนัสสสติปัจจุปาทิตาโหติยาวะเทวญาณมัตตายปฏิสติมัตตายานิสิโตจวิหรตินะจักินจิโลนอุปาทิยติเอวัมปิโขภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติชชุอาชาติกภาหิเรสุอายตเนสุอายตนะปาพังนิทิตัง คำภาษาบาลี ที่อาตมาภาพทั้งสามรูปได้สาธยายไปแล้วนั้น อาตมาภาพขออธิบายเป็นภาษาไทยโดยสังเขปดังนี้ บทว่าด้วยการกล่าวถึงการพิจารณาเห็นธรรมในธรรม คืออายตนะภายในและอายตนะภายนอก คำว่า อายตนะแปลว่าที่เชื่อมต่อเครื่องติดต่อ หมายถึงสิ่งที่เป็นสื่อสำหรับการติดต่อกัน ทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นแบ่งเป็นสองประการคือ ประการที่หนึ่ง อายตนะภายในหมายถึง สื่อเชื่อมต่อที่อยู่ในตัวคนในตัวตน บางทีเรียกว่าอินทรีย์หกมีอยู่หกประการด้วยกันคือ1ตา2หู3จมูก4ลิ้น5กายและ6ใจ ทั้งหมดนี้เป็นที่เชื่อมต่อกับอายตนะภายนอก ส่วนประการที่สอง อายตนะภายนอกหมายถึงสื่อเชื่อมต่อที่อยู่นอกตัวคนนอกตัวตนบ้างเรียกว่าอารมณ์หก มีหกประการดังนี้1รูป2เสียง3กลิ่น4รส5โพธพะและ6ธรรมารมณ์ ทั้งหมดนี้เป็นคู่กับอายตนะภายในเช่น รูป คู่กับตาหูคู่กับเสียงเป็นต้น สรุปได้ความว่า จักษุคือตาเป็นแดนรับรู้รูปเกิดความรู้คือจักษุวิญญาณคือการเห็น โสตะคือหูเป็นแดนรับรู้เสียงเกิดการรับรู้คือโสตวิญญาณคือการได้ยิน คานะคือจมูก เป็นแดนรับรู้กลิ่นเกิดการรับรู้เกิดความรู้ คือคานะวิญญาณคือการได้กลิ่น ชิวหาคือลิ้นเป็นแดนรับรู้รส เกิดความรู้คือชิวหาวิญญาณการรู้รส กายเป็นแดนรับรู้โผฏฐัพพะเกิดความรู้คือกายวิญญาณรู้สิ่งที่ต้องกาย มโนคือใจเป็นแดนรับรู้ธรรมารมณ์ เกิดความรู้คือมโนวิญญาณรู้เรื่องในใจ ในส่วนสังโยชน์ สังโยชน์คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ ธรรมที่มัดใจสัตว์ไว้กับความทุกข์ หรือกิเลสเครื่อง ร้อยรัดจิตใจให้จมอยู่ในวัฏสงสารมี10ประการด้วยกัน 5 ประการแรกของสังโยชน์เบื้องต่ำได้แก่ 1. สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่าขันธ์ห้าคือตัวตน 2. วิจิกิจฉามีความสงสัยลังเลในคุณของพระรัตนตรัยคือคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ 3. ศีลพัตตปรามาสมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศีลพจน์ภายนอกพระพุทธศาสนา หรือมีความยึดมั่นในข้อปฏิบัติที่ผิด ไปในความมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง 4. กามราคะมีความพอใจในกามคุณ 5. ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งใจเกิดความหงุดหงิดขัดเคืองใจ ส่วนสังโยชน์เบื้องสูงก็มี5ประการ ข้อที่ 6 รูปราคะ มีความพอใจในรูปสัญญา 7. อรูปราคะมีความพอใจในอรูปสัญญา 8. มานะมีความถือตัว ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ความรู้สึกสำคัญ ตัวว่าดีกว่าต่ำกว่าหรือเสมอกัน 9. อุทธัจจะมีความฟุ้งซ่านรำคาญใจ 10. อวิชชา มีความไม่รู้ในอริยสัจสี่เป็นต้น อายตนะภายนอกและอายตนะภายใน เป็นที่อาศัยบังเกิดขึ้นของสังโยชน์ที่ได้กล่าวมาแล้วทั้ง10ประการ และเมื่อเรา ย่อมรู้ชัด สังโยชน์ที่ยังไม่เกิดขึ้น และย่อมรู้ชัดเจนในการละสังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้ว และเมื่อละได้แล้วย่อมรู้ชัดในการไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปของสังโยชน์เหล่านั้น และเมื่อมีสติตั้งมั่นอยู่ย่อมพิจารณาเข้าใจชัดเจนในสภาวะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ย่อมละ ตัณหาทิฏฐิ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในอะไรอะไรในโลกนี้อย่างนี้แล อาตมาทั้งสามรูปขออำนวยพร อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ประทานพรให้ประชาชนทุกๆคนผู้อาศัยอยู่ในโลกนี้ มีกำลังแห่งสติ สมาธิและปัญญา บังเกิดปัญญามีเมตตาต่อตนและคนอื่น อยู่อย่างร่มเย็นและเป็นสุข ตลอดกาลและนานเทอญ